บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง FC ต่างจังหวัด ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆอากาศสดชื่นแจ่มใส หา เก็บผัก ผลไม้ครับ ปลูกไว้พี่น้อง อันนี้มะละกอ สูงเห็นไหมพี่น้องเพกา อันนี้บวบ พวกบวบ กำลังออกดอก ปลูกผสมผสานพี่น้องไม่ต้องซื้อกินนะ มีทั้งผักสมุนไพรมาเลย โอ้ย อันนี้ก็อังกาบหนู อันนี้ต้นอะไรเอ่ยพี่น้องเนี่ย นี่ก็เป็นวัชพืชสมุนไพรนะเนี่ย ผักอีตูป่า กระเพราผีพี่น้องเหม็นคิ้ว ขึ้นเต็มมาเลย พืชผักสวนครัวบ้านนอกชีวิตบ้านๆครับ ให้พี่น้องเบิ่ง หน้าฝนตอนเช้าๆเลยครับเนี่ยเวลา6 โมงเช้า สำหรับปีสวนครับ นี่มัดตัวอย่าง สำหรับปีสวน อันนี้กระเจี๊ยบแดงนะพี่น้อง กระเจี๊ยบแดงปลูกแซมไป อีกหน่อยก็ได้เก็บแล้วทำพันธุ์สักก่อนปีนี้ ออเดอร์เยอะมากเลยกระเจี๊ยบแดงนี่ขายดีเลยกระเจี๊ยบแดง ใช่พี่น้องเบิ่งเนาะผู้บ่เคยเห็น นอกบ้านหน้าชีวิต อันนี้ เอื้องไม้นาพี่น้องเอื้องไม้นาเด้อ อันนี้หูจักบ่ครับเนี่ยอันนี้ก็พืชสมุนไพรได้มาปลูกไว้นี่ หัวจะอยู่ข้างล่าง นี่แต่นอนตายอยากเลยล่ะเนี่ย นอนตายอยาก ปลูกไว้ทำออเดอร์ รักษา บางคนเขาก็เอาไปกินไปใช้พี่น้อง นอนตายอยากมัน ตั้งขึ้นหัวขึ้นโคนเลย สำหรับปีสวนครับ ปลูกไว้ ไม่ต้องซื้อต้อง ไปตลาดครับ ประหยัดไปอีกเนาะ ซื้อแต่น้ำปูน้ำปลานานๆไปตลาดที่หนึ่ง ชีวิตมันนอกเข้าก็ดีแน่เลยพี่น้อง เหลือกินก็ขาย ขายฮะก็ไปกิน อันนี้ก็อีหยังเนี่ย อันนี้ก็หวานเด้อพี่น้องเด้อ หวานหนังหยาบ เดี๋ยวก็ไปดูคุณโดนลงมานี่เต็มเลยนี่ ระโยงระยางเลยแล้วก็หล่นลงมานี่ พืชผักสมุนไพรกินได้ สับปนคนเล่กันไป มันอยู่ของธรรมชาติเนาะ เฮ็ดให้ชุ่มชื่นนะพี่น้อง เฮ็ดให้ชุ่มชื่นตรงโคน มีฝุ่นมีปุ๋ย มันอยู่จังไดคือธรรมชาติต้นไม้มากอยู่จังซั่นนะครับ ถ้าเราไปเอาออกนี่ก็ รดน้ำนะครับรดน้ำตลอดเหี่ยวแห้งนะครับ มันชุ่มมันชื้นอยู่จังซี่ล่ะ เบียดบังมันขึ้นธรรมชาติของมันเนาะ อันนี้ก็โอ้จักว่าครับพี่น้องนี่แหละ ต้นกองเขาน้อยเฮาดันนี่กระติบเขา ขอบจักรวาลนี่สมุนไพรชั้นยอดได้ตัวนี้ก็ได้ อ๋อ พืชผักสมุนไพรเบิด หกแน่เด้อ หกสมุนไพรพี่น้อง หกของอยู่ของกินเนาะ อันนี้ก็วานไล่ๆในวานหยังพี่น้องจักบ่เนี่ย วานคุมบ่ วานนกคุมบ่เห็นบ่เพิ่นเว้าจังซั่นล่ะ อันนี้ก็ต้นนั้นนะครับ เอามาผูกมัดไว้น้ำปลาได้นี่ เป็นว่าต้นเฟิร์นเฟิร์นกระแตไตไม้กระแตไตใบ อ๋อปลูกไปสะเบิงไว้ศึกษาจำเป็นฉุกเฉิน อยู่ไฮ่อยู่หน้าอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ดงพี่น้องอยู่ไกลโรงบอกโรงพยาบาลเนาะ ตัวใดพอหาอะไรก็หาถ้าบ่เหลือบากบ่แรงเฮาก็บ่ต้องไปโรงพยาบาลนะพี่น้องไกล ค่ารถค่าล่าไกลอีก เสียเงินเสียทองแต่พอแต่แม่เฮาก็จังซี่ล่ะครับ ลูกหลานบ่ได้สืบสานตำนานไปเลยเนาะ สูญสิ้นไปจาก ชีวิตชนบทชาวบ้านหมดแล้ว เจ็บป่วยนะก็ไปหาหมองอแงะก็ไปหาหมอครับพี่น้อง เสียเงินเสียทองเนาะค่ารถค่าล่าไป อยู่ไกลบ้าน ไกลเมือง อันนี้ก็บอระเพ็ดพี่น้อง ปลูกไว้ได้เต็มเลยเนี่ย บอระเพ็ด บอระเพ็ดตัวเมียแล้วพี่น้องนี่เด้อ บอระเพ็ดตัวเมียตัวผู้ก็ปลูกไว้เลยปลูกไว้ศึกษาบอระเพ็ดเบิดนี่ มีออเดอร์ตลอดได้พี่น้อง มัน ออเดอร์ทั้งขนาด ออนไลน์ลาซาด้าพุ่นละ อันนี้ เคยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็เอาไปรักษาคนเอาไปดูให้หลานเบิ่ง เอาไปศึกษาหาความรู้สืบสานตำนานสมุนไพรไทย นี่ หัวใจทศกัณฐ์ เอาทั้งบนต้นไม้ไว้แล้วพี่น้องมามัดไว้นี่ มักอยู่ตรงสิตัวมักนั่งสูงสิละ เป็นรูปหัวใจเพิ่นเอิ้นว่าหัวใจทศกัณฐ์บ่ นะครับหัวใจทศกัณฐ์ สมุนไพรเบิดครับ ก่อนกินก่อนใส่ก่อน อันนี้ก็ศึกษาหาความรู้กันเด้อพี่น้องเด้อ สมุนไพรมีก็มีคุณมีโทษไปแหละ มีปริมาณในการกิน มีแสลงกับบ่แสลงแนวใดพี่น้อง มันต้องมีวิธีของมันอยู่ได้ มันว่าก็สิกินโลด บอระเพ็ดตัวผู้อยู่แถวนี้แหละ หรือสิงช้าชาลีนะพี่น้อง เพื่อนบอระเพ็ดตัวผู้ สิงช้าชาลี เป็นตะปุ่มตะปำเห็นไหมนะ ออกเม็ดแล้วนี่ ตะปุ่มตะปำออกเม็ดแล้วนะนี่ กลิ้งกลางดง หรือกระทุ่มเลือด มาปลูกไว้ มันหล่นลงหล่นแล้วก็แตกหนอแตกยอดขึ้นอีกคือเก่า นะ สำหรับคลิปนี้คือสิยาวเกินไปพี่น้อง ญาติพี่น้องเบื่อเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ส่องน้องใหม่ ก็เรื่องสมุนไพรสืบสานสมุนไพรบ้านเฮาให้พี่น้องมาเบิ่ง ให้ชมกัน สิไปแต่ทางร้านสมุนไพรแล้วพี่น้องต้นไม้ใบหญ้าสมุนไพรบ้านเฮานี่ละ อยากสืบสานไว้ให้ลูกให้หลาน อนุชนรุ่นหลังสืบต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมพี่น้องเด้อ กดติดตามกดกระดิ่งให้แน่ครับเป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ